สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนทั้งเมืองไทยทั้งต่างประเทศ ทุกๆประเทศทั่วโลกเนาะค่ะเนาะพี่น้องทั่วโลก พ้อกับป้าไพคือเก่าจ้ามื้อนี้สิพามาเบิ่งพี่น้องว่าดอกอีหยังจ้านี่ ดอกหยังจ้าเพื่อนๆ พี่ๆลองคอมเมนต์มาเบิ่งดูจ้าว่าเป็นดอกหยังนี่ แต่ทางบ้านพี่ไพเพิ่นฮ้องดอกสะเลเตเด้อค่ะเด้อ ทางเหนือเพิ่นสิฮ้องดอกหยังน้อ ลืมถามแม่หลวงเนาะลืมถามแม่ย่าว่าเพิ่นฮ้องดอกหยังทางพี้ สวยบ่คะพี่น้องสวยเนาะ พอดีมาบ้านเพิ่นมื้อนี้ก็เลยมาเห็นดอกมันงามก็เลยถ่ายเนาะค่ะเนาะมาเล่นบ้านแม่ย่าบ้านแม่หลวง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าไพแหน่เด้อค่ะเด้อ จ้าสิพาเบิ่งเนาะค่ะเนาะงาม ดอกมันงามขนาดพี่น้องเบิ่งดู มาใกล้ๆนี่ดึงมาใกล้ๆให้พี่น้องชมเบิ่งดูมันคืองามคักแต่ดอก หอมก็หอมพี่น้องเอ้ย เห็นบ่เพื่อนๆหอมบ่หอมบ่ มันสิหอมเด้อค่ะ เบิ่งดูป้าไพสิถ่ายต้นมันให้เบิ่งเนาะ นี่ ต้นมันสิเป็นลักษณะนี้จ้ะ เด้อ ต้นมันงามพี่น้อง อันนี้เพิ่นดอกเพิ่นยังบ่บานเนาะจ้ะเนาะนี่ นี่ ดอกยังบ่บานอันนี้ งาม ยามมื้อแลงตะวันกำลังตกดินเนาะค่ะเนาะตะเว็นตกดิน มาพอดีมาบ้านแม่ย่าก็เลยมาเห็นดอกงามก็เลยถ่ายเอาดอกเพิ่นลงคลิปให้จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะเนาะ นี่ จุดเด่นนางเอกของเฮาจ้ะ งามพี่น้องงามเอาเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆเด้อ พุ่มนี่ก็งามเนาะพี่น้อง พุ่มนี่ก็ได้ งาม ดอกสะเลเตเพิ่นว่า แม่นบ่พี่น้องเพื่อนๆแม่นบ่ คันแม่นบ่แม่นก็คอมเมนต์มาบอกป้าไพแหน่เด้อจ้าเด้อ คอมเมนต์มาบอกแหน่ว่ามันแม่นบ่ ตรงก๊อกน้ำเพิ่นนี่จ้ะนี่ก๊อกน้ำประปาเพิ่นนี่ แต่สิปลูกดอกไม้เนาะจ้ะเนาะ นี่ โกสนเพิ่นก็งามพี่น้อง ต้นโกสนเพิ่นก็งาม อันนี้เป็นโกสนสีแดงๆเนาะพี่น้อง แต่มันงามแม่ย่าก็มักปลูกคือลูกไผ่เนาะ <laughs> งามจ้ะงาม งามมากๆเลยจ้า คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้เนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ติดตามเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของป้าไพเนาะค่ะเนาะ ขอให้พี่น้องทุกคนมีแต่ความสุขกายสุขใจ ปราศจากโรคโควิด รวยๆ เฮงๆ เด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า